พ่อบ้านหุ่นหมี
ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีพามาเบิ่งสวนผักในมื้อฝนตกรินนะครับเนาะ แล้วก็สิพามาเบิ่งข้าวโพดครับ ข้าวโพดถอกดอกแล้วพ่อพี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้วนะครับเนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ออกฝักแล้วนะครับ ข้าวโพดที่สวนพ่อบ้านหุ่นหมี ใกล้สิแก่แล้วครับ ใกล้สิได้ต้มแล้วพ่อพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีอีกคลิปเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆนะครับ ง่ายๆ นั่นก็คือแกงคั่วไข่ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอมนะครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมผักกันก่อนเนาะครับพ่อพี่น้อง หั่นผักชีลาว หั่นตะไคร้ แล้วก็หั่นต้นหอม เขียวๆงามๆเนาะครับ จากสวนพ่อบ้านหุ่นหมีเองนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ที่เคยเห็นในคลิปที่ผ่านๆมาล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เตรียมผักแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาตำพริกนะครับ ก่อนที่จะไปข้างหม้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นพริกสดเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ตำพริกแล้วนะครับพ่อพี่น้อง เฮาก็เอาไข่นะครับเนาะ มาตอกใส่ถ้วยเด้อนะครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ทั้งเบิดห้าฟองนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่เป็นไข่ไก่เด้อ บ่แม่นไข่เป็ดเนาะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยแล้วๆเนาะครับพ่อพี่น้อง ก่อนสิตีให้เข้ากัน เฮาก็ปรุงก่อนเนาะ โดยเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกนะครับ ตามด้วยน้ำปลาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเนาะครับเนาะ เครื่องปรุงสุดท้ายนะครับพ่อพี่น้อง ก็สิเป็นผงชูรสนะครับ ช้อนหนึ่งนะครับเด้อ ปรุงเครื่องปรุงแล้วๆนะครับ เฮาก็ตีไข่กับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ากันแล้วๆ เฮาก็เริ่มไปข้างหม้อเลยนะครับเนาะ ในการแกงคั่วไข่มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีใส่หม้อน้อยนะครับ พอดีแกงพอดีอิ่มครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิเติมน้ำนะครับ เฮาก็เอาพริกที่เฮาตำไว้กับตะไคร้มาคั่วๆใส่กันนะครับ เพื่อให้มันหอมๆเข้าหากันเนาะครับพ่อพี่น้องเนาะ ก่อนที่สิเติมน้ำเด้อ คั่วพริกคั่วตะไคร้แล้วๆ มันหอมแล้วนะครับพ่อพี่น้อง ก็เติมน้ำนะครับเด้อ น้ำอย่าเติมหลายเนาะครับเนาะ เติมให้เพื่อมีน้ำซดแค่นั้นก็พอเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ น้ำเดือดแล้วๆนะครับพ่อพี่น้อง เฮาก็ไข่มาเทใส่เลยเนาะ เทใส่ตอนเดือดนะครับ จั่งสิบ่ติดหม้อครับพ่อแม่พี่น้อง เทไข่ใส่แล้วนะครับ เฮาก็ปรับไฟให้มันแฮงขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้มันเดือดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเปิดไฟค่อยหลายมันก็นานสุกนานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในระหว่างถ้าให้น้ำมันเดือดนี่ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาพริกลูกโดดนะครับ มาใส่กับหัวหอมแดงที่ปอกไว้นะครับ ที่ใส่นี่ก็คือหนึ่งให้มันหอมนะครับ แล้วก็ให้มันตัดสีกันแหน่จักหน่อยนะครับ มันจั่งเป็นตากินเนาะพ่อพี่น้องเนาะ น้ำเดือดแล้วแล้วก็ผักชีลาวมาใส่เนาะพ่อพี่น้องนะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับ ผักยุบแล้วแล้วก็ลองชิมเบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันแซ่บบ่เนาะ ถ้ามันจางเฮาก็ค่อยเติมน้ำปลาแดกอีกจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ แกงคั่วไข่เนี่ยถ้าซิมแล้วมันจางก็ให้เติมน้ำปลาแดกเด้อ อย่าเติมน้ำปลาเนาะครับ เรียบร้อยครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับแกงคั่วไข่เนาะ เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิเทใส่ชามให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นจั่งใดครับ น้ำเหลืองอ้อยเป็นตากินบ่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่แหละครับ อาหารง่ายๆของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพ่อพี่น้อง ขอบคุณครับ